<laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ล่าสุดคืองาน fan meet ใช่ไหม
ใช่ครับ fan meet เพิ่ง2 วันที่แล้วเลย
อ่ะได้แป๊บนึงนะ
ครับ
อ่ะเอาเรื่องงานก่อน
ได้ครับ
อ่ะนะคะอ่ะมาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ครับหมายถึง
IDL
อ๋อครับผมวันนี้เป็นเกียรติมากกับได้ร่วมงานกับทาง IDL Clinic นะครับ เป็นครั้งแรกเลยแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่เขาเปิดสาขาใหม่ที่มาลีนนท์ครับ ถ้าใครแบบอยากใช้บริการก็ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองแล้วนะครับ
เป็นไงบ้างคะเราดูแลตัวเองไงบ้าง
ปกติหนูก็ถ้าหลายคนตามหนูก็จะเห็นหนูแบบดูแลตัวเองแบบทั้งการนอน skincare การกินออกกำลังกายอะไรเงี้ยส่วนใหญ่หนูจะหนักไปทางแบบ skincare ต่างๆ แต่ว่าเคล็ดลับหนึ่งที่แบบทำให้แบบ เราอยู่ในวงการแล้วแบบยังดูดีอะไรเงี้ยคลินิกก็ต้องแบบเป็นหนึ่งทางเลือกที่แบบดีที่สุดหนึ่งทางเลือกหนึ่งเหมือนกันครับ
ปกติเราพักผ่อนน้อยไหมเพราะว่างานเราก็ค่อนข้างเยอะนะ
แล้วแต่ช่วงครับอย่างถ้า fan meet ติดๆกันเงี้ยนอนแบบบางอย่างก่อนโชว์เงี้ยนอนไปแบบ3-4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็จะมีมันก็จะต้องมีการแบบ boost energy ขึ้นมาแบบคอยไปดูแลผิวนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ
จริงๆหลายคนบอกมันบู๊ได้จริงเหรอ
หนูว่าถึงจุดหน้างานมันอาจจะด้วย แฟนแฟนที่มาดูด้วยบรรยากาศงานหรืออะไรต่างๆ แต่หนูรู้สึกว่าเออสำคัญที่สุดมันก็คือการพักผ่อนนั่นแหละที่สุดแล้วครับใช่
งั้นพูดถึงงาน fan meet หน่อยที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ครับ fan meet ที่ผ่านมารู้สึกว่าดีใจมากสำหรับหนูส่วนตัวหนูรู้สึกว่าปลดล็อกตัวเองคืออย่างหลายๆอันก็จะได้ทำอะไรคล้าย pattern เดิม แล้วก็มีอะไรที่ทำใหม่ ๆ ขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า ในกลุ่มเพื่อนใหม่ ๆ ในสังคมใหม่ ๆ ในแบบ Fourever You อะไรเงี้ยมันน่ารักมากรู้สึกเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมาก แล้วทุกคน support กันได้ดี แล้วทุกคนเต็มที่หลาย ๆ ครั้งแบบหลายๆคนก็เป็นแบบเรื่องใหม่ ๆ ของแต่ละคนแล้วมันปรึกษากันช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามากกว่าแบบที่ได้ทำงานร่วมกันคือมันแบบมิตรภาพระหว่างกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจว่าแบบเฮ้ยบัตรโซเอาแล้วพอเจอหน้างานจริงๆแล้วแบบคนเยอะแล้วมันแบบมันสะใจจริง ๆอะ อะไรนะหายเหนื่อยมากคือคนสิ่งนี้แล้วแบบคนเต็มฮอลล์อย่างเงี้ยแล้วมันแบบโอ้โหไม่เห็นภาพนี้นานมากคิดถึง
ว่าแบบโซเอาคนต้องเปิด
เห็นบอกว่า3 นาทีแรกโซเอาเลย แบบเกือบ3,000ใบอะไรเงี้ยหนูแบบดีใจมากคือทุกๆคนในเรื่องอะไรเงี้ยช่วยส่งเสริมช่วยส่ง
จริงๆเคยคิดไหมคะว่าแบบมันจะมาถึงแบบจุดนี้ว่าแบบเอ้ยเปิดมาปุ๊บแป๊บนึงก็หมดแล้ว
หมดเลยเอาจริงไม่คิดนะเพราะตอนแรกก็ยังคุยกับแบบในทีมมาว่าแบบจะขายหมดไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบดูสเกลใหญ่เพราะว่าอย่างตอนก่อนหน้านี้แบบก่อนหน้านี้ก็ยังแบบ4-5 ปีที่แล้วเรื่องก่อนเนี่ยก็ยังแบบไม่หมดอะไรกันแต่เรื่องนี้แบบเฮ้ยหมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าเอาวะเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะไม่รู้เลยไงว่ารอบหน้าเราจะทำอีกทีเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนั้นที่ประทับใจที่สุดคือประทับใจอะไร
ประทับใจเหรอหนูรู้สึกว่าประทับใจ energy ของแฟนคลับที่เขาส่งมาคือหนูรู้สึกว่าที่น่ารักที่สุดคือ ต่อให้แบบแต่ละคนมีอัพไป10 คนที่นักแสดงหลักอะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนคลับคือไม่ได้แบบ keep แค่ main ตัวเองอ่ะคือทุกคนให้ energy แบบกับทุกๆโชว์จริงๆแบบทุกคนแบบดูอินและดูรักกับแบบทุกคนในซีรีส์เรื่องนี้จริงๆแบบขอบคุณมากๆนะครับดีใจมากที่ทุกคนแบบ support อย่างเต็มที่คือมันออกทางแววตาแล้วทุกคนดู enjoy แล้วมาสนุกแล้วแบบต่อให้มันแบบมีช่วงดีบ้างอ่อมบ้างเนี่ยแต่ทุกคนแบบคอย cheer up จนเราแบบเออสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
มี moment น้ำตาซึมกัน
มีร้องไห้ตอนเขากรี๊ดนะตอนแบบทำโปรเจกต์สุดท้ายอะไรเงี้ยร้องไห้กันเป็นแถวเลยแบบก็ร้องเรียกกันมาแบบเริ่มละดีใจอะมันรู้สึกว่าแบบ ฝันที่ฉันแบบฝันไว้แล้วมันแบบทำได้แล้วแบบฝันมาตลอดชีวิตอะไรเงี้ยได้ไปอยู่บนเวทีได้แบบทำอะไรในสิ่งที่ต้องการ แล้วแบบรู้สึกว่าโชว์แบบครั้งเนี้ยหนูรู้สึกว่าได้เป็นตัวเองมากขึ้น ได้กล้าเปิดแบบทำอะไรที่มันแบบสะใจจังเลยอ่ะเป็นตัวเองในวัยนี้
แสดงว่าก็คือมีส่วนในการเสนอไอเดีย
ใช่ครับเพราะมันจะมีโชว์เดี่ยวของแต่ละคนด้วย8โชว์ในส่วนตรงนั้นคือแบบให้แบบเหมือนตัวเองเป็น director เลยแบบเป็นโชว์ director ไปในตัวอะไรเงี้ยครับให้แต่ละคนว่าดีไซน์ว่าอยากได้ประมาณไหนโชว์ร้องโชว์เต้นอยากเสิร์ฟอะไรเสิร์ฟเลยชีเสิร์ฟอะไรเสิร์ฟคนดูก็ตาม feel เลย แต่ละคน8คน8ทิศทาง ครับ
แล้วแฟนคลับล่ะคะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เราบ้าง
แฟนคลับมีเซอร์ไพรส์เขาก็จะมีแบบโปรเจกต์น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแบบเป็นทะเลดาวหนูว่าแค่เสียงกรี๊ดแล้วแบบความตั้งใจที่เขามาหามันก็คือเซอร์ไพรส์ที่สุดแล้ว happy มากมากๆแบบที่สุด แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งคือเพิ่งเปิด trailer part 2ไปครับ กระแสตอบรับดีมาก ดีมากๆแบบวันเดียวไปยอดวิว600,000ไปแล้วมั้งครับสาม part แบบแต่ละเรื่องคือ5-6 แสน5-6 แสนหมดเลยรู้สึกว่าดีใจกับน้องๆ แล้วก็แบบดีใจที่ได้เป็นแบบส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้ ยังไงแบบใครไม่ได้ดูไปดูได้นะครับ ตอนนี้แบบเห็นแบบในมาแรงด้วยใน YouTube
จริงๆอย่างภาคแรกทำไว้ดีมาก
โอ้ขอบคุณนะครับ
ภาคสองกลัวไหมแบบว่ามันจะแบบ
หนูไม่กลัวนะ หนูรู้สึกว่าแบบ chill มันอาจจะไม่ใช่ part เราด้วยแหละ เออเรารู้สึกว่าเอ้ย chill แล้วอะไรเงี้ยแต่เราเชื่อมั่นในแบบศักยภาพของน้องๆ แต่ละคนเพราะดูแบบนี่ขนาด pilot อะยังไม่ได้ trailer ยังไม่ได้ทำแบบเวิร์กช็อปการบ้านตัวละครหรือแบบได้มาเจอกันจริงๆจังๆอะยังได้ดีขนาดนี้เลยหนูรู้สึกว่าโอ้ยพวกนั้นหายห่วงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคน
แสดงว่าปังแน่นอน
ปังแน่นอนหนูมั่นใจเลยยังไงก็มา อันเนี้ยหนูมั่นใจเลย
มากน้อยแค่ไหน
ในส่วนของความเป็นคู่อาจจะมีนิดๆหน่อยๆของแบบทางข้างโจฮันนอนแล้วก็อีเตอร์หมอฮิวอะไรเงี้ยใช่ไหมครับอาจจะมีแทรกๆบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเล่าเป็นไทม์ไลน์ของพวกเขาหลักแต่เราอ่ะจะเป็นศิลานีละจะเป็นคนชงคนแบบ ship คนอะไรอย่างงี้มากกว่าจะเป็นแบบสายที่ปรึกษาละเราเป็นที่ปรึกษาเขาคืนอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น ให้คำปรึกษาเขาอะไรเงี้ยก็ต้องมารอดูว่าลงเอยกันยังไง
จะได้เริ่ม จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่
ถ่ายหนูให้ที่ฟังดูน่าจะเป็นกลางกลางปีค่ะ น่าจะเป็นกลางกลางปี ทุกคนน่าจะพร้อม แล้วก็น่าจะ on ปลายปี น่าจะคล้ายๆแบบแผนเดิมของปีที่แล้ว แต่เปลี่ยนมาทำปีนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีตัวละครเพิ่มมีอะไรตัวละครลับ
มีตัวละครลับยังไม่รู้ต้องรอดูเหมือนกัน เพราะว่าน่าจะมีอีกหลายตัวเหมือนกัน เพราะว่าเห็นบอกว่าเรื่องของไทเกอร์เดินหนาวมีอีกสองคู่ข้างหลัง แบบสองคู่ย่อยไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าแบบพี่นิวจะยังไงได้ยิน
งั้นฝากหน่อยค่ะผลงานปีนี้ของเราแล้วก็ซีรีส์เรื่อง
ครับผมก็ยังไงฝากผลงานปีนี้ด้วยนะครับผมก็คือ จะมีผลงาน part Fourever You นะครับโปรเจกต์นะครับ part 2ที่จะ on น่าจะปลายปีนี้ แล้วก็มีเป็นรับเชิญกันนะครับผมทางกับค่ายดูมันดิครับผมในปีนี้ใช่
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ